เต่าเดินช้ายังถึงเส้นชัย ถ้าเราเดินอย่างมีวินัยชัยชนะจะเป็นของเรา สวัสดีค่ะ ชื่อวิรยาธนานันท์อายุ สามสิบหก ปี ชื่อเล่นนุชนะคะ นุชต้องขอขอบคุณโค้ชผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ โค้ชปูระไมแซ่ตัน โค้ชเอก สมชายพรชัยค่ะ นุชเป็นสาวโรงงานนะคะ ทำงานที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ทำงานมา เก้า ปี เงินขึ้นปีละ สองร้อย นุชจบแค่ม หก ก็คือวุฒิฐานเงินเดือนก็จะต่ำนะคะ นุชก็เลยไปเรียนต่อเพื่อจะเอาวุฒิมาปรับฐาน แต่ว่าระบบโรงงานมันเปลี่ยนปรับฐานไม่ได้นะคะ นุชก็เลยเริ่มมองหาอาชีพเสริมหารายได้เสริม แต่ว่าเราไม่มีทุน เราไม่มีความสามารถ เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังอยู่ที่เดิม จนนุชมาเจอพี่ปูในกลุ่มออกกำลังกายกลุ่มนึง คือความประทับใจแรกเห็นนะคะ คือพี่ปูว้าวมาก หุ่นดีสุขภาพในโลก มีอะไรดึงดูดให้เราเข้าหานะคะ นุชไปขอเป็น เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนพี่ปูในเฟซเองนะคะ ไม่ได้พี่ปูไม่ได้ทำงานนุชไปขอไปเองเลย นุชว่าเฮ้ยแกน่าสนใจแบบ คือประทับใจแรกเห็นนะคะ เขาเรียกอย่างนี้ แล้วคราวนี้นุชก็มีปัญหาสุขภาพ คือเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดสะสมมา สิบแปด ปีนะคะ วันหนึ่งนุชจะนอนแค่สองชั่วโมง คือกลางวันทำงาน กลางคืนไม่ได้นอน สุขภาพนุชก็ทรุดลงเรื่อย ทรุดลงเรื่อย แล้วนุชก็เป็นโรคเลือดจาง และก็ปัจจุบันก็มีโรคสั่นไม่ทราบสาเหตุนะคะ มันเหมือนว่ากล้ามเนื้อเราอ่อนแรงจากการที่เราไม่ได้พักผ่อน แล้วคราวนี้นุชก็เลยเริ่มหันมาออกกำลังกายมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ต้องเน้นนะคะว่าอย่างจริงจัง เพราะว่าสาวโรงงานตื่นตีห้ากลับถึงบ้านอีกทีสองทุ่ม คือถ้าเราไม่มีวินัยจริงๆ มันจะเริ่มใหม่เจ็บตัวใหม่นะคะ นุชต้องมีวินัยกับมันตรงนั้น แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังไม่ว้าวจนนุชได้มาใช้โภชนาการตามงบประมาณของเรานะคะ เริ่มจากคาเฟ่เซเว่น คือกาแฟอะไรกินแล้วพุงยุบ คือพอพอพุงพุงเริ่มยุบใช่ไหมคะ นุชก็เปิดใจกับ เอฟ บี เอฟ บี แล้วก็มาเปิดใจกับตัวเวย์โปรตีน คือ fat นุชลงค่ะ จาก ยี่สิบสอง เหลือ ยี่สิบ body shape นุชคือสวยมากค่ะ นุชยังปลื้มตัวเองเลย เฮ้ย ฉันสวยจังเลย แล้วนุชก็ยังขายไม่ได้นะคะ แต่นุชก็คือจัดเวลาเชื่อโค้ชเข้ามาเรียนรู้ในห้องเรียนต่างๆนะคะ พอเข้ามาเรียนรู้แล้วเราก็คือประสบการณ์ราคาถูกจากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ คือมันมันมีราคาแพงสำหรับเรามาก ความคิดนุชเริ่มเปลี่ยน คือทุกทุกธุรกิจคือการลงทุน เซเว่น ลงทุน ห้า ปี จุดคุ้มทุนอยู่ที่กี่ปี เราลงทุนแค่ ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อย แล้วเราลงทุนกับสุขภาพ ลงทุนกับสุขภาพ มันดีแน่นอนค่ะ ทำไมนุชถึงว่าดี จากประสบการณ์โดยตรงค่ะ แม่นุชป่วยเป็น เอส แอล อี ตอนนี้แม่นุชเสียแล้วค่ะ คือคนที่มาเยี่ยมหรือแม้แต่ตัวเราเองจะสรรหาอาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารที่มันมันเพิ่มกำลัง คือให้แกกินตอนแกป่วย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ มันมันเหมือนว่า มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะคะเขาถึงบอกว่าการดูแลมันดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอน นุชก็ได้จากตรงนั้น นุชก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยฉันต้องเอาจริงกับเส้นทางนี้นะ นุชก็เชื่อโค้ชเชื่อโค้ชแล้ว ตอนนี้นุชก็เริ่มสร้างตัวตน สร้างตัวตนใน Facebook ใน TikTok จากเป็นคนขี้อายอะค่ะ คือตอนนี้นุชพูดนุชก็ยังสั่นนะคะ แต่นุชว่านุชต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ คนอื่นยังทำได้เลย ฉันต้องทำได้ แล้วนุชก็เริ่มวันนี้เริ่มเริ่มมันอย่างจริงจังแล้วค่ะ คือไม่ล้มไม่ล้มเหลว ถ้าเราไม่ล้มเลิก วันนี้นุชก็สามารถเปิดลูกไปได้คนนึง ถึงเขายังไม่ขายแต่เขาใช้ นุชก็ดีใจแล้วค่ะ แค่เขาทักมาว่าพี่ทำยังไง พี่ถึงแบบคือถึงเปลี่ยนได้ขนาดนี้ แค่นี้เราก็ตื่นเต้นดีใจแล้วนะคะ นุชคือบอกเลยค่ะว่านุชเจอเลกาซี่ช่วงนี้ช่วงโควิด นุชโชคดีที่สุด นุชทำไมถึงโชคดี นุชคิดว่ามันไม่มีอะไรที่ลงทุนต่ำกว่านี้แล้วค่ะ แล้วนุชจะเป็นมนุษย์ เป้าหมายของนุชนะคะ ขอมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดี แล้วก็มีรายได้ สองหมื่น ภายในหกเดือนนะคะ แล้วนุชก็จะเป็นมนุษย์เงินล้านภายในสามปี เราไม่ล้มเหลว ถ้าเราไม่เริ่มเลิก เจอกันที่ความสำเร็จค่ะ สวัสดี